ขับฟรี 60 วัน แถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปี ผ่อน 19,999 บาท
All I want, me and you. Been so
สวัสดีครับ Fortuner Minor Change 2008 Sigma 4 4x4 ราคารถใหม่เหยียบ 2 ล้าน วันนี้ขายอยู่ที่ 1,090,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 19,900 กว่าบาท ล้อใหม่ TE 37นะขอบ 18 2008 4x4 Sigma 4 สีเบาะแตกต่างจาก 2004 นะครับ มีแอร์แบ็กที่เบาะด้วย เบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวา จุดสังเกตสัญลักษณ์ 2.8 มี cruise control นะครับ นี่ หลังพวงมาลัย ออปชั่นอย่างอื่นคล้ายกัน อ๋อ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ปุ่มปรับนะครับ 4x2 4x4 4 wheel ขับช้าขับเร็ว กุญแจเหมือนกันนะครับ รีโมทดอกคล้ายกัน ประตูหลัง ไฟฟ้า hand sensor เปิดไฟฟ้าด้วยมือ กุหนังสวยๆ กันรอยกันฝุ่น ปิดประตูด้วยมือนะครับ hand sensor สัญลักษณ์ Sigma 4 2008 ขับ 4 ล้อ 4 wheel แท้ๆ ชัวร์ๆ Minor Change ดิสเบรกหลัง บันไดพ่นสีบรอนซ์ไฟเลี้ยวรมดำ 2.8 4x4 1,090,000 ปี 2018 ออกรถ 3 บาท ขับฟรี 60 วัน แถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปี ผ่อน 19,999 บาท สวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you. Been so